สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็สวัสดีเด็กนักเรียนของครูตาทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ครูตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้คืนป่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันครูตาก็มีเพลงต้นไม้มาให้เด็กๆรับฟังกันก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
สาระที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ความหมายและลักษณะของต้นไม้ ต้นไม้หมายถึงคำรวมที่เรียกพืชทั่วไป ชนิดลำต้นใหญ่มีกิ่งแยกออกไป ซึ่งลำต้นแต่ละต้นจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามชนิดของต้นไม้นั้นๆค่ะ บางต้นมีชนิดสูง บางต้นต้นเตี้ย บางต้นมีหนาม ยกตัวอย่างเช่น ต้นมะม่วง ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นสน เห็นไหมคะเด็กๆ ต้นไม้ของเรานั้นมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ มีต้นไม้อะไรกันบ้าง สาระที่สองนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นไม่ให้ล้มและหาอาหาร ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร ชูกิ่งก้านใบ ใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงสร้างอาหาร กิ่งทำหน้าที่ชูใบให้รับแสง ดอกมีไว้สืบพันธุ์ ผลมีไว้รับประทานและห่อหุ้มเมล็ด ผลไม้บางชนิดก็รับประทานไม่ได้นะคะเด็กๆ สาระที่สาม การปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้ การปลูกต้นไม้นะคะ เริ่มจากการเตรียมดินหรือเตรียมกระถาง เมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดหรือต้นไม้ที่เราจะปลูก เอามาลงดินนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะเด็กๆ วิธีการดูแลต้นไม้นะคะ ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แค่เด็กๆคอยดูแล รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยเป็นประจำ แค่นี้ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตแล้วค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลย เราไปดูกันเลยนะคะ
ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวันทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมาก ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเท่าไหร่เนี่ยโลกคงสดชื่นเต็มที่เลยล่ะ ต้นไม้ช่วยเป็นร่มเงาบังแสงแดดทำให้เกิดความร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด แถมพืชผลเนี่ยยังสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย รากของต้นไม้จะช่วยยึดเกาะผิวหน้าดินและกักเก็บน้ำเอาไว้ข้างใต้ ในเวลาที่มีน้ำป่าไหลมาเนี่ย น้ำก็จะไม่ท่วม และยิ่งมีต้นไม้เยอะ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 เท่าไหร่ จะยิ่งทำให้น้ำดูดซึมได้เร็วขึ้น และกักเก็บน้ำเอาไว้เป็นต้นสายของแม่น้ำลำธารอีกด้วย นอกจากนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อย่างเช่นใบก็มาทำเป็นใบพืชผักในการรับประทาน เอามาห่ออาหารห่อขนม ส่วนผลเนี่ยก็ <laughs> คงไม่ต้องอธิบายต่อนะ และส่วนของลำต้นเนี่ยก็ยังเอามาทำเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ บ้าน ฟืน เขียง ครก สาก จาน ชาม เยอะแยะไปหมด ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวละ ต้นไม้ให้อะไรกับเราเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราล่ะคะ คิดหรือยังว่าจะคืนอะไรให้กับต้นไม้และโลกใบเล็กๆของเรา โลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราสรรสร้างมากมาย ปลูกต้นไม้เพียงคนละต้น ช่วยโลกได้เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ในหน่วยต้นไม้คืนป่า ทีนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูตาให้ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกับครูตาใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย